ผู้นำที่ไม่เอาไหน ผู้นำที่ดี ผู้นำที่ยิ่งใหญ่ โดย ไชย ณ พล ว่าด้วยการบริหารหมู่คณะ ผู้นำที่ไม่เอาไหน ชอบควบคุมแบบเด็ดขาด คนที่อยู่ด้วยจึงไม่อาจเจริญเติบโตได้ ความเจริญก้าวหน้าของหมู่คณะจึงแคระแกร็น และสะสมความเครียดหดหู่ไว้ในสังคมมาก ผู้นำที่ดีชอบให้อิสรภาพเต็มที่ คนที่อยู่ด้วยจึงเจริญเติบโตได้โดยเสรี หมู่คณะจึงเจริญงอกงามเร็ว แต่อาจเปรอะไปด้วยโอกาสและปัญหาควบคู่กันไป ผู้นำที่ยิ่งใหญ่ ชอบประคับประคองขัดเกลา ประคับประคองคุณค่าความเป็นคนและศักยภาพ ขัดเกลานิสัยข้อจำกัด กิเลสอวิชชาออก จึงได้คนที่ล้ำค่ายิ่งขึ้น ตามสภาวะจิตที่สูงส่งขึ้น หมู่คณะงอกงามได้เรื่อยๆ